ตอนที่สอง ขันติ อดทนคือเกราะคุ้มภัยของชีวิต คำสอนหลวงปู่ทวด มีความอดทนไว้เถิด ทุกข์ย่อมผ่านไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์คำสอนหลวงปู่ทวด เสียงธรรมที่ข้ามกาลเวลา วันนี้คือตอนที่สองของเรา หัวข้อสำคัญที่หลวงปู่ทวดให้ความหมายว่าอย่างลึกซึ้งที่สุด นั่นคือคำว่า ขันติ ความอดทน หลายครั้งที่มนุษย์เราสับสน คิดว่าความอดทนคือการเก็บกด คือการปล่อยให้คนทำร้ายเรา หรือการทนอยู่กับความไม่ถูกต้อง แต่คำว่าขันติตามแบบหลวงปู่ทวดไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ ขันติของท่านคือพลังใจ คือเกราะป้องกัน คือไฟภายในที่ไม่ยอมให้สิ่งภายนอกมาทำลายความดีในใจเราได้ ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังย้อนกลับไปฟังเรื่องราวแห่งความอดทนของหลวงปู่ทวด และนำข้อคิดของท่านมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน แบบลึก แบบเข้าถึง แบบที่ใช้ได้จริง เรื่องเล่าชีวิตหลวงปู่ทวด ความอดทนในวัยเด็ก สมัยหลวงปู่ทวดยังเป็นเด็ก ครอบครัวของท่านยากจนมาก บ้านตั้งอยู่ห่างไกลวัด ไกลโรงเรียน แต่สิ่งที่ท่านมีเหนือกว่าทุกคน คือความใฝ่รู้และความอดทน มีเรื่องเล่าว่า หลายครั้งที่ท่านเดินเท้าเปล่าจากบ้านไปวัด ระยะทางกว่า เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร เดินฝ่าความร้อนของพื้นดิน เดินผ่านป่า ผ่านคันนา เพียงเพื่อต้องการฟังพระเทศน์หนึ่งกัณฑ์ ท่านรู้ว่าการเดินคือบททดสอบ ยิ่งเดินยิ่งเหนื่อย ยิ่งเหนื่อยยิ่งฝึกใจ ยิ่งฝึกใจใจก็ยิ่งแข็งแกร่ง นี่คือขันติในรูปแบบแรกของหลวงปู่ทวด ขันติที่เกิดจากเป้าหมาย ความเหนื่อยไม่ใช่ศัตรู ความท้อไม่ใช่สิ่งเลว แต่สิ่งที่เลวที่สุดคือการหยุดเดินก่อนถึงวัด ผู้ฟังหลายคนในตอนนี้อาจอยู่บนเส้นทางของตัวเอง ท้อแท้จากงาน เหนื่อยจากครอบครัว หรืออาจเหนื่อยจากการเรียน การฝึก การทำหน้าที่ อยากให้จำคำสอนนี้ของหลวงปู่ทวด จงขยันทำดี แม้ยากก็ทำ เมื่อถึงวันหนึ่ง ผลแห่งความอดทนจะคุ้มค่าเสมอ ขันติที่แท้จริงไม่ใช่การฝืน แต่คือการเข้าใจ หลายคนคิดว่า อดทน เท่ากับฝืน แต่สำหรับหลวงปู่ทวด อดทน เท่ากับเข้าใจ ท่านบอกว่า ขันติคือการรู้ว่าทุกอย่างมีเหตุและผล รู้ว่าอารมณ์ไม่ใช่ตัวเรา รู้ว่าเรื่องร้ายจะผ่านไป เหมือนสายลมที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่ ลองคิดภาพต้นไม้ใหญ่ดูครับ ลมแรงกิ่งไม้อาจไหว ฝนหนักใบไม้อาจหล่น แต่ต้นไม้ไม่เคยด่าลม ไม่เคยเกลียดฝน เพราะมันรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นธรรมชาติ ใจเราก็เหมือนกัน คำพูดของคนอื่น ความกดดันจากงาน ปัญหาชีวิต ความผิดหวัง ความเจ็บปวด ล้วนเป็นลมและฝน ไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่สิ่งทำร้ายเรา แต่เป็นครูที่มาสอนให้เราแข็งแรงขึ้น หลวงปู่ทวดกล่าวว่า คนที่อดทนด้วยความเข้าใจไม่มีวันแพ้ เรื่องเล่ากลางทะเล ปาฏิหาริย์แห่งขันติ นี่คือเรื่องที่หลายคนรู้จักดี เรื่องหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด แต่วันนี้เราจะมองมุมลึกกว่านั้น มุมของคำว่าขันติ ครั้งนั้นเรือกำลังจะล่ม คนกลัวตาย น้ำเค็ม ขาดน้ำดื่ม ทุกคนลนละลานร้อนใจเหมือนโลกกำลังพัง แต่หลวงปู่ทวด คอมะ สงบ สงบจนคนอื่นรู้สึกได้ สงบจนทุกคนยืนเงียบ แล้วท่านจึงทำสมาธิ ตั้งจิต ปล่อยวางความกลัว จนในที่สุด น้ำทะเลที่ท่านยืนกลายเป็นน้ำจืดดื่มได้ ปาฏิหาริย์ไม่ใช่สิ่งที่เหนือธรรมชาติ แต่เป็นผลลัพธ์ของใจที่มั่นคง สงบ หลวงปู่ทวดไม่ได้เปลี่ยนน้ำ แต่ท่านเปลี่ยนความกลัวของทุกคน เพราะเมื่อใจสงบ ปัญหาที่ใหญ่ก็เล็กลง ชีวิตที่วุ่นวายก็ชัดเจนขึ้น นี่คือขันติในระดับสูง ขันติที่เปลี่ยนสถานการณ์ ขันติที่เปลี่ยนคนรอบข้าง ขันติที่ช่วยให้ทุกคนรอดชีวิต ขันตินำไปสู่ปัญญา หลวงปู่ทวดมักกล่าวว่า ผู้มีขันติย่อมมีปัญญา ผู้ใจร้อนย่อมมืดบอด เพราะเวลาคนใจร้อนมักตัดสินเร็ว พูดผิด ทำผิด คิดผิด และเสียใจภายหลัง แต่คนมีขันติจะเว้นจังหวะก่อนตอบ คิดก่อนพูด พิจารณาก่อนทำ ไม่ด่วนตัดสิน ไม่ผลีผลาม เพียงตั้งสติไม่กี่วินาที ก็อาจช่วยให้ชีวิตพ้นจากความเสียหายได้มากมาย ขันติไม่ใช่กำแพง แต่เป็นเครื่องกรองอารมณ์ ที่ทำให้เห็นความจริงชัดขึ้น ผู้ฟังลองตั้งคำถามกับตัวเองในตอนนี้ ฉันใจร้อนเกินไปไหม ฉันเคยทำผิดเพราะไม่รอไหม ฉันเคยเสียใจเพราะพูดไวไปไหม ถ้าเคย ไม่ใช่เรื่องน่าอาย เพราะมนุษย์ทุกคนเป็นแบบนั้น แต่วันนี้คุณกำลังก้าวอีกขั้นแล้ว คุณกำลังเข้าใจขันติแบบหลวงปู่ทวด และนี่คือคำสอนของหลวงปู่ทวดในตอนที่สอง ขันติ อดทน คือเกราะคุ้มภัย ขอย้ำสี่ข้อเพื่อพกกลับไปใช้ในชีวิตจริง หนึ่ง อดทนเพราะมีเป้าหมาย ไม่ใช่เพราะจำใจ เหมือนหลวงปู่ทวดเดินไปวัดทุกวัน สอง อดทนด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่การฝืนใจ ยอมรับธรรมชาติของเหตุการณ์ สาม ใจสงบคืออานุภาพ ทำให้ทุกปัญหาเบาลง เหมือนเหตุการณ์กลางทะเล สี่ ขันตินำปัญญา ใจร้อนนำความพลาด หยุดหนึ่งลมหายใจ แล้วโลกจะชัดขึ้นมาก เสียงปิดท้ายแบบอบอุ่น ขอบคุณที่ฟังจนจบ หากตอนนี้ให้แรงบันดาลใจ อย่าลืมติดตามตอนที่สาม การให้อภัย พลังของคนเข้มแข็งที่แท้จริง แล้วพบกันครับ สาธุ